นี่คุณเอาไอ้นี่เข้ามาทำอะไรกันในนี้เนี่ยฮะทำไม
เรา จะมาเปลี่ยนเสียงของเรากันนะคะคุณผู้ชมต้องอดหัวเราะไม่ได้แน่ๆเอาละค่ะฉันจะเริ่มก่อนก็แล้วกัน
เออดีเนี่ย <laughs> งั้นขอผมลองหน่อยดิ เอานะ
เสียงผมเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ให้ตายแต่สีกับคนแคระนี่ก็น่ารักชนะไปภาคการ์ตูนฉันเชื่อว่าคุณวันนี้ก็น่าจะเคยเล่นแบบนี้เหมือนกันสมัยเด็กๆนะคะแต่คนแบบนี้ทำอะไรธรรมดาไม่เป็นอยู่แล้วในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ครับผมจะไม่ทำอะไรแผลงๆแน่นอนครับคุณอริชมันปัญหาเรื่องนี้นักดนตรีที่เล่นเครื่องเป่าทราบดีครับเราจะทำการทดลองทางเคมีที่ยิ่งเป่าเข้าไปเท่าไหร่คำถามก็จะลอยขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อก๊าซฮีเลียมเข้ามาเพิ่มอรรถรสให้กับการเป่าเครื่องดนตรีครับเสียงที่ออกมาจะยังเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นหรือเปล่าเราจะมาค้นหาคำตอบของคำถามนี้พร้อมกันในคืนนี้ร่วมกับวงดนตรีจากโรงเรียนดนตรีแห่งไมนซ์ครับก่อนอื่นเพื่อเป็นการทดสอบว่าเครื่องดนตรียังใช้การได้ดีเราจะมาฟังท่อนแรกของเพลง Eine kleine Nachtmusik ของวูฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ท ใช่ครับ
เพราะมากเลยค่ะ ตอนนี้ให้นักดนตรีของเราได้พักทำใจสักหน่อยเพราะเดี๋ยวเสียงจากเครื่องดนตรีต้องเปลี่ยนไปแน่ค่ะลองคิดดูสิคะว่าเสียงของเครื่องเป่าจะเป็นอย่างไรเมื่อได้รับก๊าซฮีเลียมเข้าไป ข้อ 1เบาลง ข้อ 2สูงขึ้นหรือว่าข้อ 3ต่ำลงรู้ค่ะ
คำถามถามว่าแรงดันอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เพราะเมื่อเราสูดเข้าไป มันก็ต้อง
ค่ะมาสูดก๊าซเข้าไปอย่างเร็วเลยค่ะแล้ว
ค่ะ จะสูงขึ้นและต่ำลงก็ไม่น่าจะใช่นะคะ จะเบาลงหรือเปล่า หรือจะยังเหมือนเดิมจะเป็นยังไง ไม่รู้แต่ก็ต้องตอบค่ะ เสียงจะเบาลงค่ะฟังโดยวิชาการที่สุดแล้วล่ะค่ะ
โอเค รู้ตอบว่าข้อ 1คือเบาลงเราจะเลือกข้อนี้ให้ทันทีแล้วไฮตอนนี้อยากได้สักคะแนนไหมคะ
โอ้ใช่
ผมก็ต้องเบาลงด้วยครับ
ผมก็ต้องเบาลงด้วยเหมือนกันนะครับ
แน่เลยคะ โอเคข้อนี้ไฮตอบได้เร็วมากจนฉันงงเลยค่ะเราจะเลือกข้อนี้ให้นะคะขอให้คุณบอดดิ้งช่วยเป่าลมให้เรา
ขอมาจัดให้ขอโทษอีกครั้งก่อนว่าเราจะเล่นท่อนแรกของเพลง Eine kleine Nachtmusik อีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจับตาดูที่มาตรวัดระดับของเสียงตรงนี้ให้ดีครับเราจะวัดเป็นเดซิเบลนะครับเชิญครับ โอ้โหยอดมากครับขอบคุณมากมาดูกันที่มาตรวัดระดับเสียงของเรากันเลยดีกว่า 82.1 เห็นไหมครับว่าฟอร์มิเตอร์บอกว่า 82.1 แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมจะขอทุกคนสูดก๊าซฮีเลียมจากลูกโป่งของเราเข้าไปเลยครับนักไวโอลินแล้วก็นักเชลโลก็จะเล่นด้วยก็ได้นะครับเชิญครับไม่ว่ากันแต่ไม่มีผลอะไรต่อการทดลองของเรานะฮะอย่าแอบขี้โกงปล่อยลมออกตอนผมเผลอชนะเอาละครับขอให้เล่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญได้เลยนะครับ เอาพอครับพอแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณพอแล้วโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้เราจะมาดูกันที่มาตรวัดระดับเสียงของเรากันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเห็นไหมครับว่าตอนนี้อยู่ระดับที่สูงที่สุดเลย 92.8 เดซิเบลครับดังขึ้นพอสมควรเลยจากตัวเลขแสดงให้เราทราบแล้วว่าคำตอบข้อหนึ่งเบาลงนั้นผิดแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องดนตรีไม่สามารถปรับเสียงให้อยู่ในระดับเดิมได้ซึ่งเราก็ได้ฟังกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถบอกได้ว่านักดนตรีนั้นเล่นเพลงเพี้ยนด้วยเหตุนี้เราก็ได้เตรียมอะไรเอาไว้อย่างนึงครับผมจะเป่าลมเข้าไปในขลุ่ยนี้โดยไม่ใช้มือสัมผัสเลยนะครับแล้วก็ผมขอให้ตั้งใจสังเกตโทนเสียงให้ดีๆนะครับ จับตาดูให้ดีครับตอนนี้ผมจะสูดก๊าซฮีเลียม
เสียงสูงขึ้นชัดๆเลยคำตอบข้อ 3 จึงผิดเช่นกัน ที่ถูกต้องคือข้อ 2 ครับโทนเสียงสูงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับความถี่ของเสียงครับ ยิ่งโพรงอากาศในขลุ่ยเกิดการสั่นแรงขึ้นเท่าไหร่เสียงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างที่ได้ยินนี่แหละครับ นอกจากนี้ความถี่ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเร็วของคลื่นเสียงอีกด้วย การเดินทางของเสียงในก๊าซฮีเลียมจะมีความถี่สูงกว่าในอากาศปกติถึง 3 เท่าด้วยกันครับสรุปได้ว่าเสียงจะสูงขึ้นนั่นเองครับคุณอริชมัน
ค่ะแม้ทั้งคู่จะวิเคราะห์กันเป็นอย่างดีว่าข้อหนึ่งคือคำตอบที่ถูกแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ทำให้ได้คะแนนกันไปรู้ยังคงนำอยู่ที่1-0นะคะในรอบนี้ มาถึงคำถามจากผู้ชมทางบ้านแล้วนะคะคำถามในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องไข่ไข่อีกแล้วคำถามนี้ส่งมาจากเด็กชายอันโตนิโอเฮมเพลอายุ 14 ปีจากมุนเช่นกลาดบักค่ะอยู่ตรงไหนคะ สวัสดีค่ะ คำถามที่หนูส่งเข้ามาคุ้มค่าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กของเราเกม DVD หรือว่าเงินสดอีก500 ยูโรด้วยทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์สำหรับหนูแน่ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
คำถามของอันโตนิโอนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนมองข้ามไปลองคิดดูสิคะว่าจะเป็นยังไงเมื่อเราอยากกินไข่ดาวทั้งที่เตาแก๊สเสียนะคะน่าสนใจนะ
เป็นคำถามที่น่าสนุกมากครับเป็นการบังคับให้ทั้งทีมงานและก็ผมต้องกินไข่ดาวเป็นอาหารเช้าติดกันหลายวันขอบคุณอันโตนิโออีกครั้งนะครับที่ช่วยทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจมา3ข้อเช่นเคยที่เกี่ยวกับวิธีการแปลงสภาพไข่ดิบให้กลายเป็นไข่ดาวได้ภายในชั่วเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับวิธีแรกที่ผมขอนำเสนอก็คือใช้ก๊าซไฮโดรเจนเหลวสิ่งที่สร้างความน่าตื่นเต้นในรายการของเรามาหลายครั้งแล้วครับแค่ตอกไข่ใส่ลงไปรอแป๊บนึงไข่ก็สุกได้และต่อไปที่ผมขอนำเสนอก็คือไดร์เป่าผมครับเราจะใช้ไดร์เป่าไปที่ไข่ด้วยระดับความร้อนสูงสุดเพราะแค่ไม่กี่อึดใจเราก็จะได้ไข่ดาวมารับประทานแล้ววิธีสุดท้ายก็คือใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราครับรังสีไมโครเวฟที่แผ่ออกมาจากหน้าจออาจจะทำให้ไข่สุกได้ในช่วงเสี้ยววินาทีครับคุณริชมัน
คำถามอะไรเนี่ย
ขอถามอย่างรวดเร็วเลยนะคะว่า อุปกรณ์ใดทำให้ไข่สุกเร็วที่สุด ข้อ 1 ไฮโดรเจนเหลว ข้อ 2 ไดร์เป่าผมหรือว่าข้อ 3 หน้าจอคอมพิวเตอร์หายคะโอกาสสุดท้ายในวันนี้สำหรับการทำคะแนนแล้วนะ
โอเคครับได้เลยครับขอบคุณครับผมขอเลือกไฮโดรเจนเหลวก็แล้วกันนะ
แล้วไงต่อคะ
ได้เปล่าผมไม่ใช่แน่ครับดูเป็นของใกล้ตัวเกินไปครับผมว่าไฮโดรเจนเหลวนี่แหละใช่แน่ๆเลยครับฟันธงเลยครับ
ตกลงว่าเลือกไฮโดรเจนเหลวแน่นอนนะคะ
ครับแน่นอนครับผมเลือกไฮโดรเจนเหลวเพื่อเราจะได้กินไข่ดาวเย็นๆกันนะครับ
ถ้าไข่ดาวเย็นก็ยังเป็นไข่ค่ะ
ครับโอเคครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไข่ขาวก็น่าจะ
ถ้าคุณจะเลือกข้อนี้จริงๆก็เลือกเลยค่ะ
พอได้ครับแต่คุณจะรีบไปไหนแล้วเนี่ยฮะ
ว่าฉันรีบดีค่ะอ๋อเราเลือกให้คุณแล้วหมายความว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วสินะคะ เรารู้นะ
คือฉันยังงงๆอยู่เลยค่ะเดี๋ยวก็ฟ้าแลบฮีเลียมและจะลดอีก
ค่ะ ฮะ ค่ะ
ฉันก็เลยขอเลือกหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าคลื่นแม่เหล็กที่แผ่ออกมานะคะ น่าจะเป็นข้อนี้นะคะ
เราจะเลือก
ค่ะ
หน้าจอคอมพิวเตอร์ให้คุณเลยค่ะยุทธ
ค่ะ โอเคตามนี้เลย
โอเคค่ะของคุณคือข้อ 3 ตอนนี้กลับไปที่มนุษย์ไข่ดาวดีกว่า
มาเริ่มกันที่อุปกรณ์ไฟฟ้าที่หลายบ้านชอบเก็บเอาไว้ในห้องน้ำกันดีกว่านะครับเราตอกไข่ใส่จานเอาไว้แล้วเปิดไดร์เป่าผมที่เบอร์3เลย มาทอดไข่กันเลยครับ ใส่ทั่วเลยให้ทั่วให้ทั่ว เลยครับ ยังดิบอยู่เลยเสียงไดร์เป่าผมคงดังเกินไปครับใครเลือกข้อ2คุณต้องกินไข่ดิบไปก่อนนะครับ ครับหน้าจอคอมพิวเตอร์คือกระทะใบต่อไปนะครับเปิดไฟแล้วเรียบร้อยแหมถ่ายทอดผมสดๆลงไปในนั้นด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหผมจะตอกไข่ลงไปแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาละคอยดูว่าจะเป็นยังไง ครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่ผมเชื่อว่าผู้ชมรายการฉลาดสุดๆต้องทราบกันก่อนแล้วแน่ครับว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งครับไฮโดรเจนเหลวครับ ขอเชิญคุณผู้ช่วยมาช่วยผมสำหรับการทดลองนี้กันดีกว่านะครับเอาละครับเทลงไปในกระทะเลยครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไป นี่ไง เป็นไงฮะเสร็จแล้วไข่ดาวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอให้อร่อยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะขอบอกให้ทราบว่าสารเคมีตัวนี้ไม่ได้ทำการทอดนะครับแต่ว่าทำให้แข็งตัวอย่างรวดเร็วต่างหากด้วยอุณหภูมิติดลบ 195.8 องศาเซลเซียสทำให้การเคลื่อนไหวของโมเลกุลในไข่ขาวลดลงจนเกิดการแข็งตัวในที่สุดอย่างที่เห็นนี่เองครับจบสักทีครับผมดีใจจริงๆที่ได้ทำงานร่วมกับคุณในวันนี้ครับคุณอริช